ใช้น้อยมากๆเลยใช่ไหมคะเลขไมล์อยู่ที่
ใช่ค่ะ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ Toyota Alphard ค่ะ เป็น สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะขายราคาเบาด้วยใช่
อันนี้ อันนี้เป็นตัว สามสิบ เนาะ ทรงภายนอกเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมเงาเงาแผงใหญ่ๆ เหมือน Transformer เลยค่ะพี่ๆค่ะ
และยังได้เป็นประตูบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งและยังมาพร้อมกับสลูปแยกด้วยนะคะทั้งตอนหน้าและตอนหลังด้วยที่สำคัญฝาท้ายเป็นไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ที่นั่งแยกเป็นกัปตันซีทค่ะ คือแยกอิสระได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเบาะดูค่ะพี่ๆค่ะ หัวเบาะเป็นมิกกี้เมาส์เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
และสำหรับ Alphard รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว สามสิบ ที่มาพร้อมกับตำแหน่งคนขับที่มีเบาะเป่าลมร้อน เป่าลมเย็นได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจวันนี้ที่นี่มีเป็นอัตราดอกเบี้ยราคาพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยอัตราพิเศษก็คือต่ำที่สุดเลยนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ ตลอดสัญญาเลยนะคะ คันนี้ลดราคาด้วยนะ จากเดิม สองล้านห้าแสนบาท ตอนนี้เหลือ สองล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
และย้ำเลยนะคะว่าสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น นิดๆเองสภาพภายในคือกริบมาก อยากดูรถดูรถได้ที่ไหนคะ
ที่ วี Auto Car นะคะ ถนนเส้นกาญจนาบางแคค่ะ